ค่ะมื้อนี้มาตามแม่หลุ่ยเพื่อนบ้านตำลาวค่ะเพิ่นฝันดีคักดีแน่แล้วเพิ่นว่าเพิ่นจะฝันตัวใดเฮามาไปตามความฝันแม่หลุ่ยได้เลยค่ะ
ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็มาตามแม่หลุยเนาะ
ค่ะ
อ้าวพอได้หมันนะแม่หลุยวะเนาะไทยเล่าวที่เขาลงไปเอามาเบิ่งดูแม่ตุ้ยที่ว่าฝันไปนั่นปลาเต็มหน้าบ้านเขาเจ้าไหม
อืมบ่ตัดให้น้อยอีกที่
ค่ะ
<laughs> ว่าอีก
ก็ว่าปลาดุกเนาะ83
ก็ให้
73ก็เลยตีสามตัว783เลย
783 783
จะได้ไปตัดให้เนาะเพราะว่า
อืม
ไปส่ง
เขาก็ว่ามันเป็นปลาดุกมันอาจจะไม่เก็ตว่าซั่นเนาะ
<laughs> ปลาขาวก็มีน้ำเด้ล่ะเฮาว่า
เอา เออ โอ้ฝันแบบนี้พี่น้องเลยเนาะ
783มันก็7 จ้ะ83 73
เออ หวย ไปทั้งลาวไปทั้งไทยเนาะ
อืม
ฝันนี่เนาะฝันดีหลีเนาะ
แต่ว่าผู้พันก็ซื้อแต่38 83
จะไปซื้อเด้อ83 38
ซื้อสามตัว783เลยตัวบ่ตัดนี่เย็นเนาะ <laughs> อืม
เด้เอาสามตัวก็ซื้อ
อืม
เดี๋ยวขึ้นมาฝันนี่มันวะ
783
อืมขึ้นมาฝันนี่แหละเพราะว่ามักเก็ด
ครับ
มันเอาใส่บ่ถือ
จับตัวถึงเนาะ
38 27เพิ่นว่าซื้อ37เพิ่นขาม
ครับ
ก็ยังว่าคันบ่ตัดก็ซื้อบ่เป็นเด็ก
ว่านี่แหละคนเฮาเขามาตัดเป็นสันละ
783ก็ไปซื้อเต็มๆเนาะ
นี่แหละสำคัญที่เป็นนักตัดเลขเพราะว่า
ตรงมี ตรงมีผู้ตัดให้ติ
ไอ้ตัดมันก็จะเห็นภาพรวมนะว่าเออมันหนามีตัวนี้น้ำแนงสินะ
อืม
แต่ว่าตัดมันก็คิดบ่ออก
แม่นอยู่ส่วนมากคน
คือ ขอเล่าให้ถามมาเลย
ขออยู่ขอเพิ่นขึ้น
เด้อ๋อพอดีแล้วแก้มือเล่านี่ล่ะ
เพิ่ นบ่ให้เป็นตัวเลขเลยบัดเพิ่นให้เงินมา
ฝันยังไงเอาละเอียดละเอียดละเอียด
ขอว่าขอเลขลาวในเด้อให้เป็นหยังเก่าหมดเลยว่าจั่งซี้บัดนี้เลยเอาแก้วมากินกาแฟบัดแก้วมากินกาแฟจังได๋สิเทน้ำใส่เห็นเงิน3,000ใบละพันสามใบในแก้ว
เกี่ยว
ก็เลยว่าเอาผู้ใดเอาเงิน3,000มาใส่แก้วกาแฟเฮาสิกินแก้วกาแฟเฮาเลยไปเหลียวเห็นเงินแหมว่าสิมาส่งคนกาแฟกินเลยบ่ทันเทน้ำร้อนใส่เลยเหลียวเห็นเงินก่อน
เอาว่าบ่เนี่ย
เอาตัวเนาะดีใจของมุมเหลือเงิน3,000 แหม
โอ้ได้ฝันนี่คือว่าสิกินกาแฟ
เออ
เลยไปหาแก้วมากิน
อืม
แล้วไอ้ที่น้ำมันใส่
เออ
เห็นเงิน3,000เป็นแบงค์พัน
เออแบ่งพันสามใบ
ราชการที่ไหน
โว้ยบ่ได้เบิ่งแล้ว
บ่ได้เบิ่งเนาะ
บ่ได้เบิ่งมีแต่ดีใจว่าได้เงิน3,000ดีใจงุมอยู่
เฮ็ดเป็นไอ้ต่อบัดนี้เขาได้เงินล่ะ
นอนแล้วเนาะ <laughs> นอนไปพ่อใหญ่นี่ก็เลยว่า ลูกหนึ่งเข้าแต่แม่ก็บ่หนึ่งแล้ว
โอ้แสดงฝันคนที่แกล้งตัวเนี่ย
เราตีสี่แปดตีห้าแล้วเลยว่ารอว่าเพิ่นสิให้เป็นตัวบ่บัดนี้กัน เสียบไปอีกก็เท่านั้นล่ะฝันได้เงินเท่านั้นล่ะ
3,000เนาะ
เออมันเป็นแบ่ง จักเป็นแบงก์เงินราชการมันต้องเป็นที่เก่าพุ่นล่ะ
บ่มั่นใจเนาะบ่เรื่องอันนั้นเนาะ แต่มันก็มีเก่าแล้วล่ะ ตามเลยเบิ่งล่ะ เจ้าที่เท่าใดเอ้าแม่หลุย
เอาเฮาได้เงิน 3,000 เฮาก็มีแต่สิตี30ตัวนี้เนาะ
เด้
ตีไปตัวใดซั่นแบ่งพันสามใบ
เออ คอยตีคอย
FC ก็ตีซอยในตัว
ถ้าคอยตีคอยก็เอาเก่าใส่ละ แก้วมันเก่าไหม
ติ
เออ
มันอยู่ในแก้วล่ะเงิน
นั่นแล้วก็สิ99300มันน่ะ
เอาก็30นำล่ะมันอยู่ในแก้วเนาะ
เออแม่เท่ากับตัดในตัวนั้นล่ะ
เออ แล้วแต่หมอรวยสิตีเอาเออ
เงิน 3,000 เนาะ
ตีแก้วมุมก็ว่าเพิ่นให้30แล้วเนาะ3,000แม่เนาะเฮาก็ตีจังซั่นล่ะเนาะ
ค่ะ
เออ
มันใบละพันสามใบแม่อยู่ในแก้วแม่
3000
จนว่าเอาผู้ใดเอาเงินมาใส่แก้วไว้นี่ จนว่าจมไว้ให้สายเนาะเจ้าเงินมาไว้ในแก้วสิบ่แล้วเพิ่นก็ว่าจังซี่เนาะ
เอาแม่ลุยอายุเท่าไหร่ครับ
59
59 ปีบ่
พ.ศ. ก็2509เนาะ
2509บ่
เออสิบ่เข้ากันอยู่บ่กัน
เออ เอาเกี่ยวกับแม่ลุยเนาะแม่ลุยในเงินอาจจะเกี่ยวกับตัวเพิ่นก็ได้ ก็สิลงอายุให้เด้อนะครับอายุแม่ลุย
2509 59 ปี
59ท่านได้เต็มบ่
เต็มแล้ว เต็มแต่เมษาพุ่น
บ่ทันเต็ม60บ่
เออ
เดือนใดแก่เดือนเกิดเจ้า
เมษา
อายุ
วันที่10เมษา
59
กลายมาแล้วว่ามันเลยเป็น59
59ย่าง60บ่ทันเต็มปีหน้าพุ่น
ท่านได้เต็มเนาะ
อายุ59
เกิดวันที่ใดก็ วันที่10
10เมษา
โอ้เนาะ เอาก็ลงให้ที่นะครับพี่น้องทำ แม่ลุยเนาะ
2509
เกี่ยวกับแม่ลุยเด้อนะครับ เป็นได้เงินอาจยืมน้ำเพิ่นก็ได้ก็เป็นไปได้กันบ่
ฝันว่าผู้ใดเอาเงินมาใส่แก้ว เอาเด้เนาะคือสิบ่เอาเงินตั้ง3,000เนาะดีใจมุมพุ่น ขออันที่แรกกันตะเดือกเพิ่นบ่ให้เด้ขอเหล้าขอตั้งแต่นอนพุ่นล่ะ
อืม
บัดนี้ เลยหูเมียแมวมานอนนำพ่อใหญ่สายเลยหลับไปอีกเฮา คือขอเหล้าคือบ่ให้บัดนี้เลยขอใหม่เด้บัด เป็นเที่ยงคืนพุ่นล่ะขอเพิ่นใหม่บัด
เออ
ตี 4กว่าๆนี่เลยหลับไปอีกเลยบัดนี้สะเดิดขึ้นมาเอา เพิ่นให้เลขกูอยู่ตัวว่าซั่น
เออ
เออเพิ่นให้เงิน3,000พุ่นตัวนี้เลยคือพ่อ
เลยคือพ่อเนาะ
เออ คือว่าขอแล้วเพิ่นบ่ให้ว่าซั่นเพิ่นให้อยู่ตัว
เอา เด้อ ก็สิเป็น นี่ละเงิน3,000นี่ละพี่น้องลองตีเอาเด้อนะครับ
อยู่ในแก้วเฮากินกาแฟกันยังไง
ครับเงิน3,000อยู่ในแก้วนะครับแก้วกาแฟ นะครับเป็น3,000 บาทเลยตัดให้
จักว่าผู้ใดเอามาให้บ่รู้จัก
เลยตัด3000นะครับ แก้วของเราเลยตีเก้าเนาะเป็น930นำตัวหนึ่งนะครับส่วนอายุแม่ลุยก็59เนาะปีเนาะ นะครับ พศเกิดกับ2509นะครับ ประมาณนี้ สำหรับเลขแม่ลุยในงวดวันที่17พฤศจิกายน2568นะครับ ตามนี้เลยเนาะ อายุ59ปีเกิดพศ2509นะครับตามนี้ วันนี้เพิ่นได้เงินอาจจะเป็นอายุก็ได้หรือเป็นพศก็ได้ เนาะ ก็ถือว่าฝันชัดเจนนี่ดอก
จำนี่ล่ะฝันหน่อยๆ
ฝันน้อยๆแข็งๆแม่ตุ้ยตีตัวไหนว่าแม่ตุ้ย
ได้เงิน 3,000 ก็สิ 3000 ซั่นตั๊ว
มาจังนั้นเนาะ
ค่ะ
ลองตีใส่กันเด้อพี่น้องผู้ใด
เอฟซีตีซอยโลด
เออเพิ่นตีซอย
แต่อันเลขไงบ่หันหมอรวยก็บ่ตัดให้หมู่ 783 ตัวมัน
มันจะคิดทางเลยได้อยู่เนาะเนาะ
แต่ว่าเอฟซีนี่เขียนให้จังใดเขาเจ้าก็ตามนั้นเด้
แม่น
เขาเจ้าบ่
อันนี้ก็เอาไปซื้อ 783 คือกันสองตัวเพิ่นซื้อ 8338 เด้บัด
ครับ
รวมๆหมดแต่ซื้อทยอยซื้อเฮาหมดบ่ละน้อยเด้งวด
ครับผม
ที่แรกว่าสิบ่ซื้อนำเอฟซีเด้ อดบ่ได้
ซื้อแต่เลขเจ้าของเนาะ
เออ
บ่ได้เนาะ
เอาไปซื้อมันบ่ได้อีหลี แล้วรอบนี้ก็เอฟซีซื้อโลด บ่ซื้อดอก ย้านบ่เข้า
ครับ จงมานำแน่ ลุยเด้อนะครับ ขอแล้ว เลขลาวขอให้แล้วเนาะ มาด่วนๆ นะ เอฟซีฟังแล้วก็ตีช่วยกัน ตีแล้วคอมเมนต์เข้ามาเนาะแม่ตุ้ย
ค่ะ
มันหมารวยอาจสิตีบ่แม่นก็ได้ เอฟซีอาจสิตีแม่นกว่าหมารวยเนาะ
ค่ะ
ก็ลองเบิ่งเด้อนะครับผู้
ค่ะ
ได้มีโชคก็ได้นะครับ ก็เอาเด้อนะครับ ขอบคุณหลายๆ ตามนี้เนาะ เอาโชว์ตัวเลขครับผมนะครับ สรุป เอา แม่ตุ้ยสรุป
สรุปว่าแม่หลุยเพิ่นว่าเพิ่นได้เงิน เงินอยู่ในแก้ว 3,000 เพิ่นว่าเพิ่นดีใจ เพิ่นว่าเพิ่นจกเอา แต่ว่าได้เอาบ่ เพิ่นว่าเอาละเนาะเงินว่าซั่น <laughs> 3,000 เพิ่นว่า
เอาเนาะ
ก็เลยลงให้ 30 00 930 นี่มันอีหยังนี่ นามแม่หลุยติ 930 สามตัว
แน่นอน
เงินอยู่ในแก้ว
เงินอยู่ในแก้ว
ตั้งใจฟังเลยนะ
เงินอยู่ในแก้ว แก้วเป็น 930 เนาะ แล้วก็อายุแม่หลุยก็ 59 ปี เกิด พ.ศ. 2509 เนาะค่ะ
ครับ เอาโชคๆ มันๆ เราๆ ด้วยสุขสุขคน
ค่ะ
ขอบคุณหลายๆ ไปเลยเด้อที่แบ่งปันในทาง
ค่ะ
ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ
เอาอันเจ้าอวยพรให้เพิ่นนะ
เออ เอา คือว่าเอฟซีฝากกัน
เอฟซีฝาก
คะแนนมาบ่
คะแนนมาให้ตั้ง 16 ลาวพุ่นล่ะ มื้อคืนนี่ อวยพรให้เพิ่นนะ เงินถึงมือแล้ว
หลายๆ เด้อ สุขภาพแข็งแรง
ค่ะ
ร่ำๆ รวยๆ ถืกเด้อ
ค่ะ
ถืกให้ถืกอีกสาธุ
ค่ะ ตั้งงวด 16 พุ่นล่ะเพิ่นว่า เอา สวัสดีค่ะ